อ้าวมาถึงแล้วทุกคนศาลเจ้าแม่ แม่ฮันนี่ แก้บนพี่น้อง รอก่อน มาถึงแล้วพี่น้องศาลแม่ฮันนี่ เดี๋ยวจะมาแก้บน เออได้ ทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวเพิ่นเรียกกันเพิ่นบนไปสองชุด
เอาสองชุดบ่
แม่นจะก่อนเอาบนเพิ่น แกะสีแดง
จ้ะ ชุดนี้กับชุดนี้เนาะ
เอาบนอันชุดนี้กับนี่ว่าแม่นบ่
นะบอถ้าเปลี่ยน
บอกเปลี่ยนใจบ่
อันน่ะสองชุด
อ่ะสอง
จ้ะ จ้ะ
คนขายลอตเตอรี่ไปใส่นอคือบอรางวัลที่หนึ่งอะให้นอ สองสาม สามสองสี่
มาไล่คนละพวกของใส่ต่อไปก่อน
<laughs> เออ น้ำ แดงเดี๋ยวซื้อให้เลยเด้อให้คลิปมัน
ถวายน้ำถวายสูตรคือเก่าเด้อแม่เด้อ
อ่า อืม ได้บนได้ล่างเออครับมา เดี๋ยวจะมาขอเพิ่นอีกอ่ะมาถึงแล้วพี่น้อง ศาลแม่ฮันนี่นะเดี๋ยว มาแก้บน นะรางวัลที่หนึ่งก็อยู่นี่แล้วเนี่ย สิเป็นตัวใดแล้วบัดนี้อ่ะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวชุดบ่ เดี๋ยวเพิ่นเอาชุดมาก่อน บนราง
ตัวสองหกเลยเออ
บนรางสามสามสองสี่เด้ บ่ได้รางวัลที่หนึ่ง สองหกกับ
ในรางวัลที่หนึ่ง
เออ สามสองสี่กับสองหกเออถูก แมนครับบนล่าง เออดีใจวันนี้ก็จะมาแก้บนชุดไทยสองชุด อ่ะงวดนี้เอาใหม่ นะเมื่อเด้องวดนี้ ฟังฟัง อ่างวดนี้ สามตัวคือเก้าเด้อแม่เด้อ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ งวดนี้เด้อแม่เด้อวันที่หนึ่งสิงหา ขอให้เปียงปัง สามตัวตรงๆบนสองตัวตรงๆล่างคือเข้าเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี เพจนำปลากรพายสวดให้ร่ำรวยกัน ทั่วหน้าหลังจากวันที่แล้วแม่ ประท่านโชคให้ทั้งบนทั้งล่าง สามสองสี่และสองหกมาแล้ว นะลูกได้มาแก่บนเป็นชุดไทยสองชุด และกะจิมาขอแม่ ต่อเด้องวดนี้ อย่างปัง คือเก้าเด้อนะ เดี๋ยวทำมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ อ่ะนี่เด้อพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวรอสักหน่อยนะ แม่เป็นสิให้อีหยังเดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้องมาเบิ่งธูปนำกันพี่น้องนะว่าแม่เป็นสิให้ตัวใด ตัวแรกหัวแหลมแหลม อหยังน้อแหลมแหลมนี่ คือเป็นซีเนาะอ่ะรอลุ้นพี่น้องรอลุ้น อ่ะหัวแหลมแหลม นะแม่เพิ่นสิให้สามตัวได้บัดนี้นะตรงตรง หัวแหลมแหลมน่าจะเป็น สี่พี่น้องเออ ก็สามตัวตรงตรงหวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมเด้อแม่นะให้ ปังปังลำลำรวยๆในเพจน้ำปลาร้ากรพาจวดเปียงปังดังทั่วไทยดังทั่วโลก ตัวแรกมาแล้วพี่น้อง นะเอาโทรมาแล้วพี่น้องอ่าตัวที่สอง นะมาเบิ่งนำกันเป็นตัวใดเนาะหัวแนวนี้ หัวแนวนี้เป็นนี้ยางประสามกับเจ็ดเนาะอ่ะ น่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าเนาะอ่ะ เป็นตัวใดก็ให้แม่จับไฟเด้อ วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยตรงตรงสามตัว ตัวที่สองพี่น้องนะน่าจะเป็น น่าจะสี่เจ็ดเนาะ คิดว่า น่าจะสี่เจ็ดพี่น้อง อ่าลุ้นนำกันนะพี่น้อง สาธุสาธุไปด้วยกันนะครับขอให้งวดนี้นะ มาอีก จะได้มา แก้บนอีกนะครับ นะน่าจะสี่เจ็ด เจ็ดพี่น้องอ่า สี่เจ็ดเนาะ ก็รอรุ่นตัวสุดท้ายปันเดชอ่ะ อ่าปังๆเด้อแม่บัดนี้ตัวสุดท้ายพี่น้องอ่าอย่าลืมเด้อสี่เจ็ดเจ็ดไว้เห็นเด้อแม่ค่ะมีอยู่แม่นบ่เลขชุด เดี๋ยวเบิ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไร งวดนี้เพิ่นสิให้สามตัว ตัวสุดท้ายพี่น้อง ตัวที่สามมาแล้วพี่น้องหัวกลมๆมันอย่างน้อคือสองบ่ น่าจะสองบ่นี่ ที่อย่างน้อ น่าจะกลมๆไม่สองก็เก้าแล้วนี่ เอาเบิ้งพี่น้อง รุ้นด้วยกันรุ้นด้วยกันน่าจะเก้าบ่นี่ครับเก้าก็ตรงทะเบียนรถเลยเด้อ เอาตัวสุดท้ายเด้อแม่เด้อสามตัวของคือเป็นแนวนั้น คือเป็นแนวนี้ให้ชัดๆเด้อแม่เด้อ ชัดๆเป็นเลขอะไรแม่ หึ โดนโดนลิ้นน่าจะสองแล้วเลยเนาะ ดูทุกคน น่าจะสอง ไม่สองก็สามเลยเนาะ ตัวสุดท้ายชัดๆแม่จงดลบันดาลให้สามตัว ตรงๆในงวดวันที่หนึ่งสิงหาเด้อ เดี๋ยว สาม เจ็ดสามพี่น้องเอาไว้ให้ได้เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสี่ เนี่ยสามคักๆเด่น อ่าเจ็ดสามแล้วเนี่ย ชัดแจ้งแดงแจ๋ เอาเจ็ดสามถึงสามเจ็ดนั่นแหละเจ็ดสามเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสามแล้วเลขสามตัว นะเอาเมียน ว่าให้ปังๆคือเก่าเด้อแม่เด้อชัดแจ้งคือว่าอีหลีนะ สี่เจ็ดสามพี่น้องนะสี่เจ็ดสามเด้อนี่ สี่เจ็ดสามพี่น้องอ่ะ ประมาณนี้แหละ สี่เจ็ดสาม โอเค เฮงๆรวยๆเด้อร่ำรวยกันทุกคนนะครับอ่ะ สี่เจ็ดสาม เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ